สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับ ช่วงนี้บรรยากาศที่แมนยูไนเต็ดถือว่าชื่นมื่นครับ เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับแมนยูสามารถบุกไปเฉือนชนะแอสตันวิลล่าได้2-1ครับ จากประตูชัยของซุปเปอร์ซับอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ครับ ในฤดูกาลนี้ครับเทนฮากมักจะส่งสกอตแม็กโทมิเน่ลงมากู้วิกฤตช่วงท้ายเกมอยู่หลายครั้งครับ โดยมักจะให้แม็กโทมิเน่ครับไปป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบเขตโทษ เพื่อหาจังหวะในการทำประตูครับ และแม็กโทมิเน่ครับก็มักจะไม่ทำให้เทนฮากผิดหวัง ในฤดูกาลนี้ครับเขาลงสนามในฐานะตัวสำรองไปแล้ว 9 นัดในเกมพรีเมียร์ลีก แม็กโทมิเน่ครับยิงไป 4 ประตูบวกกับอีก 1 แอสซิสต์ซึ่งเกมที่แฟนแมนยูหลายๆ คนคงจำกันได้ในฤดูกาลนี้ครับนั่นก็คือเกมที่แมนยูเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดหลังจากที่พวกเขาครับโดนเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำไปก่อน1-0 ในช่วงท้ายเกมครับเทนฮากจึงตัดสินใจส่งสกอตแม็กโทมิเน่ลงมาในนาทีที่ 87 และเจ้าสกอตตี้ครับก็สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ครับด้วยการยิงถึง 2 ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดไปอย่างน่าเหลือเชื่อ2-1ครับและในฤดูกาลนี้ครับสกอตแม็กโทมิเน่ก็ช่วยเทนฮากเก็บแต้มในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 12 แต้ม จากแต้มที่แมนยูทำได้ทั้งหมด 41 แต้ม ดูเหมือนว่าสกอตแม็กโทมิเน่ครับจะก้าวเข้ามารับบทบาทซุปเปอร์ซับประจำทีมไปแล้วครับตอนนี้ นิยามของคำว่าซุปเปอร์ซับครับก็คือนักเตะตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในสนามครับและมักจะทำผลงานได้ดี ทั้งการมีส่วนร่วมครับในการเปลี่ยนเกมของทีมให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการทำประตูและการแอสซิสต์ซึ่งแฟนแมนยูครับก็แทบไม่ได้เห็นผู้เล่นที่เป็นเหมือนซุปเปอร์ซับประจำทีมมานานแล้วครับและถ้าหากจะย้อนไปดูครับว่านักเตะคนไหนของแมนยูที่มีลักษณะความเป็นซุปเปอร์ซับประจำทีมครับคงต้องย้อนไปในยุคของสุดยอดผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมกุนซือคนนี้ครับมักจะใช้ผู้เล่นซุปเปอร์ซับไว้แก้วิกฤตในช่วงท้ายเกมอยู่เสมอ มาดูกันหน่อยครับว่า 5 ซุปเปอร์ซับในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมีใครกันบ้าง คนแรกครับไมเคิลโอเว่นครับนักเตะที่ถูกบ่มเพาะจากทีมลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดครับในที่สุดเขาก็โด่งดังครับและเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากนั้นครับเขาย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในยุคของกาลาติกอส ซึ่งท่ามกลางผู้เล่นระดับโลกมากมายครับทำให้โอเว่นเจอกับการแข่งขันภายในทีมที่สูง โอเว่นครับเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เรอัลมาดริดครับก่อนที่เขาจะย้ายกลับมาเล่นที่อังกฤษอีกครั้ง กับทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิล โอเว่นครับโลดแล่นอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คจนครบสัญญา 4 ปี ก่อนจะถูกเซอร์อเล็กดึงตัวมาช่วยงานที่แมนยูครับและมอบเสื้อหมายเลข 7 ให้กับโอเว่นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับมักจะส่งไมเคิลโอเว่นลงเป็นตัวสำรอง และโอเว่นครับก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับหนึ่งในเกมที่น่าจดจำในบทบาทซุปเปอร์ซับของไมเคิลโอเว่นครับก็คือเกมที่โอเว่นยิงใส่แมนซิตี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย ช่วยให้แมนยูเฉือนชนะแมนซิตี้อย่างแสบสันครับ4-3 โอเว่นค้าแข้งอยู่กับแมนยูร่วม 3 ปีครับและถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานครับแต่โอเว่นก็ประสบความสำเร็จกับแมนยูจากการที่เขาได้รับเหรียญรางวัลชนะเลิศการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเหรียญรางวัลที่เขาไม่เคยได้รับกับสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลโอเว่นครับลงสนามให้กับแมนยู 52 นัดครับลงเล่นในฐานะตัวสำรอง 34 นัด และทำไปถึง 17 ประตู คนที่ 2 ครับเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมครับสุดยอดซุปเปอร์ซับครับที่มีส่วนร่วมทำให้แมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลปี 1998-99 เท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมครับย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 3.5 ล้านปอนด์โดยเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับหมายมั่นปั้นมือให้เชอร์ลิงแฮมมาทดแทนการจากไปของเอริกคันโตนาครับที่แขวนสตั๊ดไปเมื่ออายุ 30 ปี แต่การมาของดีไวท์ยอร์กและแอนดี้โคครับคู่หูที่จับคู่กันได้อย่างลงตัวเชอร์ลิงแฮมครับจึงถูกลดบทบาทลงไปเป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้น และสุดยอดซุปเปอร์ซับคนนี้ครับก็ยิงประตูสำคัญให้กับแมนยูได้ประกาศความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลปี 1998-99 ในเกม FA ครับรอบชิงชนะเลิศครับเชอร์ลิงแฮมถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรอง แทนที่รอยคีนครับที่ได้รับบาดเจ็บในการแข่งขัน เชอร์ลิงแฮมครับยิง 1 ประตูและแอสซิสต์อีก 1 ประตูให้แมนยูชนะนิวคาสเซิล2-0 คว้าแชมป์ FA ครับไปครองครับและอีกหนึ่งครั้งที่แฟนแมนยูหลายๆ คนคงจดจำได้ดีครับคือนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 67 ครับในตอนที่แมนยูมีสกอร์ตามหลังบาเยิร์นมิวนิก0-1 ก่อนที่เขาจะมายิงประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+1 และแอสซิสต์ให้กับโอเลกุนนาโซชาครับเพื่อนร่วมทีมยิงไปอีก1ประตูในนาทีที่ 90+3 พาแมนยูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมครับลงสนามให้กับแมนยูทั้งหมด 153 นัด ลงในฐานะตัวสำรอง 52 นัดครับยิงไปทั้งหมด 42 ประตู คนที่ 3 ครับมาร์คโรบิน ในฤดูกาลปี 1989-90 ครับเป็นฤดูกาลที่ชี้เป็นชี้ตายของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน หลังจากที่เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแมนยูในปลายปี 1986 เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับยังไม่สามารถนำพาความสำเร็จมาสู่แมนยูได้เลย แถมในฤดูกาลนั้นครับผลงานในลีกยังย่ำแย่อีกครับจึงมีข่าวหนาหูครับว่าหากเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ FA ครับมาได้ในฤดูกาลนั้น เขาจะถูกเฉดหัวออกจากโรงละครแห่งความฝันครับและนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันให้สามารถเป็นผู้จัดการทีมแมนยูได้ต่อไปนั่นก็คือซุปเปอร์ซับอย่างมาร์คโรบิน มาร์คโรบินครับมีส่วนสำคัญในเกม FA ครับรอบ 3 ในฤดูกาลปี 1989-90 เขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองครับและยิงประตูชัยใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทำให้แมนยูเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์1-0 และอีกหนึ่งครั้งครับในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศ มาร์คโรบินครับก็เป็นผู้ทำประตูชัยให้กับแมนยูอีกครั้ง ในช่วงต่อเวลาของการแข่งขันครับเคลียร์โอลแฮมแอตเลติกตกรอบไปครับมาร์คโรบินครับเขาลงสนามให้กับแมนยู 70 นัด ลงสนามเป็นตัวสำรอง 43 นัดครับยิงไป 17 ประตู และคนที่ 4 ครับฮาเวียร์เฮอร์นันเดสหรือเจ้าโทนน้อยชิชาริโต้ครับกองหน้าดาวรุ่งสัญชาติเม็กซิกันครับโด่งดังจากผลงานในฟุตบอลโลกปี 2010 หลายสโมสรครับต่างอยากจะดึงตัวเขาไปร่วมทีม แต่ก็เป็นแมนยูครับที่สามารถชิงตัวเขามาได้ ชิชาริโต้ครับทำผลงานได้ดีทั้งในการเล่นเป็นตัวจริง และในฐานะตัวสำรองครับแต่สิ่งที่แฟนแมนยูมักจะจดจำเขาได้ครับนั่นก็คือการทำประตูแบบตลกตลกของเขา ทั้งการยิงใส่เชลซีครับที่เขาง้างเท้ายิงหน้าปากประตู แต่ลูกฟุตบอลครับดันวิ่งไปโดนหน้าของเขาแล้วเด้งเข้าประตูแทน และอีกหนึ่งประตูครับในเกมที่เจอกับสโต๊กซิตี้ครับเขาใช้หลังศีรษะครับโหม่งบอลเข้าสู่ตาข่าย ถึงแม้จะเป็นการยิงประตูที่ดูแล้วรู้สึกแปลกๆครับแต่เพียงฤดูกาลแรกของชิชาริโต้ครับเขายิงให้แมนยูได้ถึง 20 ประตู และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง ชิชาริโต้ครับลงสนามให้กับแมนยู 154 นัด ลงเป็นตัวสำรอง 69 นัดครับและยิงไปทั้งหมด 59 ประตู และซุปเปอร์ซับคนสุดท้ายที่แฟนแมนยูรู้จักเขาดีครับนั่นก็คือโอเล่กุนนาโซชาครับผู้เล่นในบทบาทซุปเปอร์ซับที่ยืนหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนักเตะชาวนอร์เวย์ครับที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยราคาเพียง 1.5 ล้านปอนด์พร้อมด้วยฉายาเพชฌฆาตหน้าทารกครับโซชาครับเล่นได้ดีในฐานะตัวจริงและตัวสำรองครับแต่ผู้คนมักจะจดจำเขาได้จากผลงานที่โดดเด่นในบทบาทซุปเปอร์ซับในฤดูกาลปี 1998-99 ในเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 80 ครับก่อนที่เขาจะยิงไปถึง 4 ประตู ในช่วงเวลาเพียง 12 นาทีเท่านั้นครับและการยิงประตูในฐานะซุปเปอร์ซับอีกครั้ง ที่ทำให้เขาขึ้นแท่นตำนานของแมนยูครับนั่นก็คือประตูชัยในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขายิงประตูชัยให้แมนยูในนาทีที่ 90+3 จากการจ่ายบอลของเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมครับทำให้แมนยูเฉือนชนะบาเยิร์นมิวนิก2-1 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและทำให้แมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์ไปในซีซั่นนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เขาเป็นซุปเปอร์ซับในระดับตำนานของแมนยูอย่างแท้จริงครับเขายิงประตูในฐานะตัวสำรองไปถึง 27 ประตู โอเล่กุนนาโซชาครับค้าแข่งอยู่กับแมนยูอย่างยาวนาน ลงสนามไปถึง 366 นัด ลงสนามเป็นตัวสำรอง 150 นัดครับและยิงไปทั้งหมด 126 ประตู ทั้ง 5 คนครับก็คือซุปเปอร์ซับของแมนยูที่ช่วยพลิกสถานการณ์ให้กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาหลายต่อหลายครั้งครับผลงานการทำประตูของซุปเปอร์ซับครับดูผิวเผินก็อาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องของความบังเอิญหรือเป็นเรื่องของโชคครับแต่ความจริงแล้วครับคนที่เป็นผู้เล่นที่ถูกเรียกว่าซุปเปอร์ซับพวกเขามักจะศึกษาเกมและคู่แข่งอยู่ตลอดเวลาที่พวกเขาอยู่บนม้านั่งสำรองครับพวกเขาจะคอยมองดูสิ่งที่คู่ต่อสู้ทำครับและก็ดูว่าเขาจะโจมตีคู่แข่งจากตรงไหนได้บ้าง เวลาที่พวกเขาได้มีโอกาสลงสนามครั้งหนึ่งครับโอเล่กุนนาโซชาตำนานซุปเปอร์ซับที่เคยมาเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูเคยบอกอองโตนี่มาซิยาลที่ไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงและนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองว่าเขาควรศึกษาคู่แข่งเอาไว้ครับและคอยดูว่าเมื่อลงสนามไปแล้วเนี่ยจะสามารถหาโอกาสทำประตูได้อย่างไร และเมื่อมาซิยาลครับถูกเปลี่ยนตัวลงสนามไปเขาก็ทำประตูได้จริงๆครับอีกสิ่งหนึ่งครับที่เหล่าบรรดาซุปเปอร์ซับจะต้องทำครับนั่นก็คือต้องทำตัวเองให้พร้อมสำหรับการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาเพราะเมื่อพวกเขาได้มีโอกาสลงสนามไปแล้วเนี่ยครับสิ่งที่ทำให้เหล่าซุปเปอร์ซับมั่นใจ นั่นก็คือสัมผัสแรกครับ ถ้าพวกเขาสามารถเล่นบอลในจังหวะแรกของพวกเขาได้ดี มันจะเสริมความมั่นใจของเหล่าซุปเปอร์ซับได้มากเลยทีเดียวครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจครับนั่นก็คือ เวลาที่นักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์ซับหลายๆคนทำผลงานในสนามได้ดีในฐานะตัวสำรอง แต่เมื่อพวกเขาได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีม ให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับกลับทำผลงานได้ไม่เหมือนตอนถูกส่งเป็นตัวสำรอง เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคุณสมบัติของซุปเปอร์ซับด้วยหรือเปล่านะครับ และสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่ครับที่ลงมาเป็นซุปเปอร์ซับในเกมที่ชนะแอสตันวิลล่า เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาฟิตและแข็งแรงมาก เขาเนี่ยสามารถลงไปในสนามและทำผลงานที่ดีได้ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำได้ในเกมนี้ครับมันไม่ใช่เพราะเขาเพียงคนเดียว เขาเพียงแค่ลงไปในสนามและพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรแห่งนี้อีริกเทนฮากครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสกอตแม็กโทมิเน่ครับว่าสกอตตี้ครับเขาเป็นได้ทั้งซุปเปอร์ซับและเขาก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ได้ พวกคุณเนี่ยควรจะให้เครดิตกับเขา เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเตะในทุกๆวันนี้ มีนักเตะไม่กี่คนครับที่พร้อมลงสนามในทุกเวลา และวันนี้เราก็ได้เห็นสกอตแม็กโทมิเน่แล้วว่าเขาพร้อมที่จะลงสนามตลอดเวลา และเขาก็มักจะสร้างความแตกต่างได้เวลาที่ลงสนาม จริงๆ แล้วคงมีนักเตะไม่กี่คนบนโลกหรอกครับที่อยากจะรับบทซุปเปอร์ซับประจำทีม เพราะขึ้นชื่อว่าซุปเปอร์ซับครับมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากม้านั่งสำรอง แต่การเป็นตัวสำรองครับก็ใช่ว่าจะไม่สำคัญหรอกครับ เพราะเหล่าบรรดาตัวสำรองนี่แหละครับจะเป็นตัวที่พลิกวิกฤตให้กับทีม อย่างที่แฟนบอลอย่างเราๆครับเห็นกันมาหลายๆ ครั้ง ซึ่งวันหนึ่งครับเมื่อโอกาสมาถึงครับพวกเขาอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมก็ได้ครับส่วนในเรื่องความรักครับใครที่ตกอยู่ในฐานะตัวสำรองก็ต้องทำใจครับเพราะยังไงเราก็ไม่ได้เป็นตัวจริงหรอกครับสุดท้ายนี้ครับถ้าท่านชื่นชอบเรื่องราวของช่องเราครับรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม